สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมเป็นสมาชิกทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ครับจะเป็นในส่วนของสูตรมาครบ2ตัวล่างซึ่งเป็นสูตรเดินดีที่ผมจะมาคำนวณไปชมกันสำหรับท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามกันนะครับก็จะเป็นแนวทาง งวดวันที่16สิงหาคม2566นะครับถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ ซึ่งในสูตรนี้ผมทำสถิติย้อนหลังไว้เริ่มตั้งแต่งวดที่ออก73ครับซึ่งในงวดแรกผลคำนวณที่ย้อนหลังได้นะครับนั่นคือ789034นะครับผลที่ออกคือ73นะครับซึ่งในสูตรเดียวนะครับจะมีเลข7เลข3นะครับ ซึ่งจะมีมาครบล่างนี่ครับนี่ครับ7เข้าที่หลัก10นะครับส่วนเลข3เข้าที่หลักหน่วยครับก็จะมีมาครบล่างแบบนี้นะครับ ถูกเป็นงวดแรกนะครับที่งวดนี้73นะครับต่อมาดูงวดที่2ครับได้890145นะครับผลที่ออกคือ99นะครับ ก็จะมีอยู่ในสูตรนี้ครับนี่ครับสูตรครบล่างครับจะได้6ตัวนี้ครับก็จะมีมาครบล่างนะครับแบบนี้ครับ2งวดติดครับ ต่อมาครับงวดที่3ได้1 2 3 4 7 8ครับ1 2 3 4 7 8ออก71ครับมี7มี1ในสูตรเดียวนะครับ ซึ่งก็มีมาครบลีดครับออก71นะครับ3งวดติดครับต่อมางวดที่4งวดที่4ผลคำนวณที่ได้คือ5 6 7 8 1 2 6 6 5ครับก็มี5มี6ในสูตรเดียวเห็นไหมครับก็จะมีมาครบล่างแบบนี้ครับ ถูกเป็น4งวด ต่อมาครับงวดที่5ครับได้8 9 0 1 4 5ออก99ครับ9มีมาครบเลยนะครับนี่ครับมา99ครับ นี่ครับ จะมีมาครบล่างแบบนี้นะครับ5งวดติดต่อมางวดที่6ครับได้9 0 1 2 5 6นะครับออก09ครับ ในสูตรเดียวนี้นะครับมี9มี0ครับนี่ครับ สูตรเป็นสูตรครบล่างนี่ครับ นี่ครับ ถูกเป็น6งวดครับ ต่อมางวดที่7ครับได้0 1 2 3 6 7ออก30นะครับ มี0มี3นะครับในสูตรเดียวนะครับ ต่อมางวดที่8ครับได้5 6 7 8 1 2ออก16ครับ นี่ครับออก61นะครับ6เข้าที่หลักหน่วย1เข้าหลัก10นะครับ ต่อมางวดที่9ได้9 0 1 2 5 6ครับ ออก62นะครับ นี่ครับ ก็จะมีมาครบล่างนะครับในสูตรเดียวนะครับ ต่อมานะครับงวดที่10ได้901256นะครับ ออก11ครับ เป็นสูตรเดินดีนะครับที่ผมจะมาแบ่งปันไว้ชมกันนะครับเป็นแนวทางนะครับสูตรครบล่างสูตรนี้นะครับ เรามาดูกันครับในงวดนี้นะครับก็มีสูตรให้ดูด้วยนะครับสูตรครบล่างอันนี้ครับเรามาดูกันครับคำนวณยังไงนะครับสำหรับท่านที่สนใจสูตร มาครบล่างอันนี้นะครับ ส่วนวิธีการคำนวณนะครับก็เรามาเริ่มคำนวณดูครับเริ่มตั้งแต่งวดที่ออก นี่ครับ เริ่มที่งวดนี้ครับ55ครับจะเริ่มคำนวณที่งวดนี้นั่นครับใช้ตำแหน่งหลักพัน นะครับ บวกด้วยหลัก10หน้าครั้งที่1บวกกัน2ครั้งนะครับบวกด้วยหลัก10หน่วยหน้าครั้งที่2นะครับ บวกด้วยหลักหน่วยท้ายที่1บวกด้วยหลัก10ท้ายที่2ซึ่งส่วนนี้ไม่มีเลขคงที่ครับ7บวกด้วย4ครับ11บวกด้วย1 12บวกด้วย9 21 29 37ได้ตัวแรกคือ7 8 9 0นะพุ่งไป3แต้มแล้วก็บวกด้วยแต้ม1นะครับก็จะได้7 8 9 0 3 4ครับผลที่ออกคือ73ในงวดแรกนะครับ ที่ผมย้อนหลังไว้นะครับเริ่มที่งวดนี้73นะครับ ก็จะมีมาครบล่างนะครับ ต่อมาดูงวดที่2ครับได้890145จะตรงตามที่ผม ย้อนหลังไว้จริงไหมท่านผู้ชมลองคำนวณดูกันครับใช้ตำแหน่งหลักพัน หลัก10หน้าครั้งที่1บวกกัน2ครั้ง หลัก10หน่วยหน้าครั้งที่2บวกด้วยหลักหน่วยท้าย1หลัก10ท้ายที่2นะครับ5บวกด้วย4เท่า9 9บวกด้วย5ครับ14 18ได้8 9 0 1 4 5ครับผลที่ออกคือ99ครับ ซึ่งในสูตรเดียวนะครับสูตรนี้นะครับ จะมีมาครบล่างนะครับ6จะได้6ตัวนี้นะครับ6ตัวนี้จะมีมาครบล่างนั่นครับถูกเป็น2งวดครับต่อมางวดที่3ได้1 2 3 4 7 8จริงไหมท่านผู้ชม ลองคำนวณดูครับใช้ตำแหน่งหลักพันหลัก10หน้าครั้งที่1บวกกัน2ครั้ง หลัก10หน่วยหน้าครั้งที่2บวกด้วยหลักหน่วยท้ายครั้งที่1หลัก10ท้ายครั้งที่2นะครับ7บวกด้วย2เท่ากับ9 10 14 22 31ได้1 2 3 4 7 8นะครับ ผลที่ออกคือ71ครับ ออก71นะครับ ถูกเป็น2งวดครับ ต่อมางวดที่4ครับได้5 6 7 8 1 2นะครับผลที่ออกคือ65นะครับท่านผู้ชมลองคำนวณดูครับใช้หลักพันนะครับหลัก10หน้าครั้งหนึ่งบวกกัน2ครั้ง หลัก10หน่วยหน้าที่2นะครับบวกด้วยหลักหน่วยท้ายที่1หลัก10ท้ายที่2นะครับ4บวกด้วย4เท่ากับ8 8บวกด้วย7ครับ15 15บวกด้วย8ครับ23 35นะครับได้ตัวแรกคือ5บวกด้วยแต้ม1เป็น6 7 8 1 2ครับ เลขที่ออกคือ65ครับ 6 5นะครับ ซึ่งสูตรนี้จะมี5มี6นะครับในสูตรเดียว4งวดติดต่อมา งวดที่5ครับ งวดที่5ได้890145จริงไหมท่านผู้ชม ลองคำนวณดูครับใช้หลักพันหลัก10หน้า ครั้งที่1บวกกัน2ครั้ง บวกด้วยหลัก10หน่วยหน้าที่2บวกด้วยหลักหน่วยท้ายที่1หลัก10ท้ายที่2ครับ3บวกด้วย0เป็น3 3บวกด้วย8ครับเท่ากับ11บวกด้วย9 28ได้ตัวแรกคือ8นะครับ9 0 1 4 5ครับ ได้6ตัวนี้นะครับผลที่ออกคือ99ครับ นี่ครับ5งวดติดครับ ต่อมางวดที่6ครับเรามาดูครับงวดที่6ได้90156จริงไหมออก09ครับ วิธีการคำนวณ ใช้หลักพันหลัก10หน้าครั้งที่1บวกกัน2ครั้งหลัก10หน่วยหน้าที่2บวกหลักหน่วยท้ายครั้งที่1บวกหลัก10ท้ายที่2ครับ2บวกด้วย6ครับเท่ากับ8 8บวกด้วย7ครับ15บวกด้วย8ครับ23 3 23 26 29ได้9นะครับตัวแรก0 1 2บวกด้วยแต้ม3ครับเป็น5 6ได้9 0 1 2 5 6นะครับผลที่ออกคือ09ครับ ออก09นี่ครับจะมีมาแบบนี้ครับ ถูกเป็น6งวดครับต่อมางวดที่7ครับในงวดที่7ได้0 1 2 3 6 7ครับ ท่านผู้ชม ลองคำนวณดูกันครับใช้หลักพันหลัก10หน้าครั้งที่1บวกกัน2ครั้ง บวกด้วยหลัก10หน่วยหน้าที่2นะครับบวกด้วยหลักหน่วยท้ายที่1หลัก10ท้ายที่2ครับ5บวกด้วย6ครับเท่ากับ11บวกด้วย1 12 20ได้0ตัวแรกนะครับนี่ครับ ฉะนั้นก็จะได้0 1 2 3 0 1 2 3 6 7ครับ ออก30นะครับ นี่ครับในสูตรเดียวจะมี0มี3เห็นไหมครับซึ่งจะมีมาครบล่างนะครับแบบนี้นะครับ ต่อมาครับงวดที่8นะครับ งวดที่8ท่านผู้ชมลองคำนวณดูกันครับ วิธีการคำนวณใช้หลักพันนะครับหลัก10หน้าครั้งที่1บวกกัน2ครั้งบวกด้วยหลัก10หน่วยหน้าครั้งที่2หลักหน่วยท้ายครั้งที่1หลัก10ท้ายครั้งที่2ครับ4บวก2เท่ากับ6 6บวก2เป็น8 8บวก8เป็น16บวก2เป็น18 25ได้ตัวแรกคือ5เห็นไหมครับ5 6 7 8 1 2ในงวดที่8นะครับได้5 6 7 8 1 2ผลที่ออกคือ16นะครับ นี่ครับจึงมาครบล่างนะครับ ต่อมางวดที่9นะครับงวดที่9ได้9 0 1 2 5 6ครับ ใช้หลักพันนะครับหลัก10หน้าที่1บวกกัน2ครั้งบวกหลัก10หน่วยหน้าที่2หลักหน่วยหน้าท้ายที่1นะครับบวกหลัก10ท้ายที่2 2บวก2เท่ากับ4 4บวก8ครับ12บวก1 13 29นะครับ9 0 1 2บวกแต้ม3เป็น5และ6ก็ในงวดที่9นะครับได้9 0 1 2 5 6ผลที่ออกคือ62 ถูกเป็น9งวดครับต่อมา งวดที่10นะครับงวดที่10ได้901256นะครับออก11ครับ ได้จริงไหมใช้หลักพันหลัก10หน้าครั้งที่1บวกกัน2ครั้งหลัก10หน่วย หน้าที่2นะครับบวกหลักหน่วยท้าย1หลัก10ท้ายครั้งที่2 9บวกด้วย2เท่ากับ11บวกด้วย8 19บวกด้วย4 23 29ได้9 0 1 2บวกด้วยแต้ม3เป็น5และ6นะครับ ผลที่ออกคือ11ครับ ซึ่งสูตรนี้ยังมีมาครบล่างอยู่นะครับเป็นสูตรที่เดินดีนะครับ ก็เราจะมาตามสูตรนี้ต่อครับ ในงวดนี้ครับท่านผู้ชมลองคำนวณครับ จะได้เลขเด่นตัวไหนนะครับเลขเด่นล่างในงวดนี้นะครับจากสูตรเดินดีอันนี้นะครับวิธีการคำนวณก็ใช้หลักพัน หลัก10หน้าครั้งที่1บวกกัน2ครั้งหลัก10หน่วยหน้าที่2หลักหน่วยท้าย1หลัก10ท้ายที่2ครับ0บวกด้วย2เป็น2 2บวกด้วย8เป็น10 17นะครับได้ตัวแรกคือ7นะผู้ไม่1 8 9 0บวกด้วยแต้ม3แต่แต้ม1นะครับ ฉะนั้นในงวดนี้นะครับ สูตรครบล่างนี้ครับก็จะมี7 8 9 0 3 4นั่นเองครับจะมีมาอีกไหมนะครับ งวดวันที่16สิงหาคมนะครับสูตรครบล่างงวดนี้นะครับ ก็เป็นสูตรเดินดีนะครับที่มาลงไว้ชมกันนะครับเป็นแนวทางเนาะเอาละครับทีนี้เราก็จะมาจับวินดูกันครับซึ่งก็จะได้ที่15คู่ชุดนะครับ แบบไม่ปักหลักนั่นครับ ก็จะได้คู่เด่นนะครับที่ นี่ครับ15คู่นะครับ78 79 70 73 74ต่อมา89 80 83 84ครับต่อมา90จับคู่ครับ93 94ครับ03 04คู่สุดท้ายครับ34นะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้จะมี15คู่ชุดนะครับไม่ปักหลักเนาะ เป็นสูตรครบล่าง นะครับในงวดนี้นะครับได้7 8 9 0 3 4ครับ รอลุ้นครับ ในงวดนี้ครับเลขเด่นล่างนะครับในงวดนี้นะครับเด่นล่างงวดนี้3ตัวนี้ครับ จะมีมาอย่างน้อย1ตัวนะครับสำหรับในงวดนี้คือ4 5 7ครับ คู่ที่น่าลุ้นในงวดนี้ก็จะมี นี่ครับ5คู่นี้ นะครับ คู่ชุดเด่นล่างในงวดนี้นะครับ ก็จะมี 0 4 3 4นะครับ ถ้าเรานำสูตรเด่นล่างที่ได้3ตัวนี้เอามาตัดก็จะเหลือแค่นี้นะครับ9คู่นะครับจะเหลือแค่9คู่นี้นะครับ จะประมาณนี้นะครับ แนวทางเด่นล่างในงวดนี้นะครับ ท่านผู้ชมลองพิจารณาดูนะครับ ถ้าชอบแคปไว้เลยครับถ้าไม่ชอบ มองมาผ่านไปเนาะ ทั้งหมดนี้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับท่านผู้ชมคิดเห็นอย่างไรกับสูตรนี้เม้นบอกกันได้นะครับหากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ขอให้ FC ทุกท่านโชคดีนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ